เอาลงอยู่บ่
นะ ทางใด
น้ำนี่ก็มีอยู่
ใช่อะ
แม่แม่แม่
ครับผมพามา
ไปจังไหนเนี่ย
แม่ลงมา
ตอนนั้นไม่เกี่ยวนึกว่าปลาปลาขีดตมนึกว่าอีกอันนึง
อันนี้คือ
คือแหล่ง
แมงแคง แมงแคง
โอ้โอ้โอ้ลม
เห็นปะตัวมัน จะอยู่แบบนี้ จะอยู่แบบนี้เลย นั่นแหละ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ยังขี้เกียจ
อันน่ะเพื่อนได้กินให้เบิ้ง เต็มเลยเพื่อนน่ะแม่มิน
แม่กลับกันเด้อ
ครับไปเลยนะเบบี้เหรอ งานเนี้ย
ยาวๆหลายแบบนี้เนาะ
นี่ครับแมงแคง
โอ้โอ้โอ้มันลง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 
นี่ นี่ ไปไต่เต็มมือข้าหน่อยแล้วไปนะแบบนี้ เห็นปะ
ไตออกหมดละ
นี่ครับ อยู่แบบนี้เลยแล้วก็ใส่ขวด <laughs> ได้หลายขวดใส่ขวดกันเฮีย
ไต ไตออกหมด โอ้
อยู่แบบนี้เลย ใส่ออกมาแล้ว
นี่แหละ คือว่าเมื่อตาไม่เห็นโห้ง หลายเหลือ
ขอ นี่
ปวดเอวเลย
โอเค ครับแม่
ได้แล้ว
ปึ๊บ เห็นเห็นคนบ่
เห็นคนอยู่
พอแล้วปะ กด
อ่ะ
กดสต็อป
อ่ะ
ได้บ่
จะตอบแบบใดบ้าง
กดกดถึงอีดีบ่ เรามีบ่
เอาไว้เบิดไว้มันจะเบิดออกลูกเนี่ย
ข้างนอกข้างนอก
มากินแมงแข็ง
อยู่ในตู้ไหนฝากบ้านดูลิง มาออม
แล้วว่าเจ้าบ่าวหรือเนี่ย
เอาเอามันต้องเราใส่โซดา
บาทเลย มามามาเอาเบอร์มาพี่โทรให้
เราโทรศัพท์มั้ง
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามเก้าสองศูนย์หก
ออกแล้วยังขาน้องอยู่
เขาก้อนคือสัตว์
นะกินล้อเราไหม
ไว้เดี๋ยว ไว้เสียกินน้อง
เอาตัวแม่ตัว
ก็กินเราก็กินเพื่อกัน
จิ้มแมง
แมงเล่นนั่นเลย
แมงเขาอยู่ท้ายช้ำแมง
อืม มีอะไรตัวมั้ย
มันมันดีเนี่ย
อืม
นี่กินแมงน้
เคยกินที่ใส่มาก่อนบ่ครับ หรือครั้งแรก
ครั้งแรกเนี่ย
เคยได้ยินแต่เขาว่าแซ่บก็เลยเอามาลองแซ่บอีหลีบ่ครับ
เนาะมันหอมเนาะ
หยิบ
คือแมงดา
อืม
เหมือนแมงดา
กินกินแมงดา
กินแมงดาเลยค่ะ
อืม
อืม แมงแคงแต่
ำก็เป็นแมงแคงขา
บ้านเขา
ตำแจ่วก็แซ่บนะคะ
ครับ
เอาไปตำมุน
บ้านเขายังมีผู้ใดเฮ็ดกินเลยเนาะ
ครั้งแรกยังวะเนี่ย
ดูดฮอดนิ้ววะ <laughs> เอาไม้ก็ได้ตัวนะเดี๋ยวอีกโอ้
ตัวใดใหญ่อ่ะจองอย่างเดียว
หยิบลาบอกยกได้วะเนี่ย
คุยได้บ่เนี่ย
อืมคุยเลย
จานน้ำหุ่น
อันนี้แก้วแมงแค
แก้วแมงแคงอ่ะ แซ่บแก้วแมงแคงแซ่บ
คำนี้บ่ได้ผิด
อืม
แก้วแมงแคง
แซ่บบ่
มันลุยๆเลย